มาเดินสวนหลังบ้านนิดนึงมีเห็ดหรือเปล่า อันนี้เป็นต้น กระท้อน หรือมะตื่นนะ มันก็เป็นลูกนะมีลูกนะ นี่เห็นไหม นะฮะเห็นไหมฮะ ดกอยู่เหมือนกันนะแต่ว่า เป็นพันธุ์ที่ออกรสชาติเปรี้ยว เหมาะสำหรับเอาไปตำอย่างยิ่งนะ ใครชอบไปเปรี้ยวนะ ดกเชียวนะครับมันก็หล่นตลอดเลย นะ <coughs> อันนี้ก็เป็น ไม้ไผ่ อันนี้ หนามากเลยครับเนี่ยลำเดียวกันนะ อันนี้สูงยาวไปโน่นเลยแล้วก็อันนี้คือปลายมัน ผมก็ตัดเป็นสองท่อน ตัดเป็นสองท่อน บรรยากาศต้นไม้ครับ ช่วงหน้านี้มันก็เขียวขจีนะ เขียวขจีเลยล่ะ นี่ต้นสัก หลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามันต้นใหญ่ขนาดไหน จริงๆเนี่ยมันใหญ่มากๆเลยนะ เนี่ยโคตร ผมโอบได้ไหม ผมลองโอบดูผมโอบไม่ ผมโอบไม่ได้นะ อันนี้ยิ่งใหญ่กว่าต้นนี้ใหญ่กว่า เห็นไหมครับ เป็นที่รักและหวงแหน ผมโอบไม่ได้ต้องประมาณสักสองคนโอบ นี่ก็เป็นต้นเล็กๆ เดี๋ยวจะเอาต้นยางมาปลูกนะ เขาบอกถ้าเอาต้นยางมาปลูกนี่มันจะได้ เห็ดละโงก เห็ดสีเหลืองๆนะ อันนี้ก็กอไผ่ที่อนุรักษ์ไว้ ไม่ตัดเด็ดขาด นะครับลำมันใหญ่มากเลยนะพวกเรา แล้วก็หน่อนี่อร่อยหน่อหวาน นี่ครับต้นที่มันหัก ผมให้ดู นะเห็นไหม ความหนาของมันเนี่ย มันหนามาก ก็เอาไปทำ ประโยชน์ได้เยอะ ต้นไผ่นะครับที่สำคัญก็กินหน่อแหละ <coughs> แถวนี้ก็ หญ้าเริ่มขึ้นนะ กะว่าจะซื้อไอ้เครื่องตัดหญ้าที่มันควบคุมด้วย วิทยุอะนะวิ่งเลย อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะต้นสักครับเห็นไหม โคตร ใหญ่มาก แต่ผมให้ดูตรงนี้นี่นี่นี่ นี่เห็นไหมเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมฮะ เห็นไหม ไม่เห็นหรอ แต่กล้องมันอยู่ไหนวะเนี่ย มันเป็นรังผึ้งนะ อ่าเนี่ยมองในนี้เหมือนมองไม่เห็นนะ แต่จริงๆมันอยู่ตรงเนี้ย เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม นั่นดำๆมันเห็นไหม นั่นน่ะ เดี๋ยวซูมเอาไอ้ซูมอิน เห็นไหม ก็มาอยู่อาศัยในบ้าน ก็ไม่ไปทำอะไรเขานะ อนุรักษ์ไว้ และต้นนี้ก็สวยครับเนี่ย นี่เป็นต้นเขาบอกเป็นต้นไคล้น้ำใหญ่มากเลยนะ สูงน่าจะสัก โอ้ จะบอกว่ายี่สิบเมตรนี่อาจจะ ถึงได้นะ ต้นสักพวกนี้ก็ยี่สิบเมตรกว่านะเนี่ย ไม่เชื่อว่าแบบ ต้นเล็กๆเตี้ยๆนะ สูงใหญ่ สูงใหญ่มาก ต้นไผ่ก็สูงครับโนน ยามเช้าก็อากาศดี อากาศดีสุดๆ ฝนไม่ตกก็ถือว่า โอเคครับในความชุ่มฉ่ำ ต้นนี้โคตรใหญ่เลยนะ <laughs> อยาก อยู่ข้างบนบ้างแล้ว ขึ้นไปดูวิวเนาะ